ฮะ ฉันทะลุอะไรมาผิดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 วันนี้ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะเราก็ยังคงอยู่กันในส่วนของAncient City นะฮะ จากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะก็โดนเจ้า Warden เนี่ยนะฮะโจมตีไปหลากหลายรอบกันเลยทีเดียว แค่กระดิกเท้านิดเดียวก็โดนฆ่าแล้วอะไรอย่างนี้ดังนั้นแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะเกินเยียวยานะฮะเริ่มจะทนไม่ไหวดังนั้นแล้ว เมื่อคลิปที่แล้วเราก็เลยทำการปิดการเกิดของ Warden ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอัปเดตคุณผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะดังนั้นแล้วตอนนี้ Warden ก็จะไม่เกิดแล้วนะเราก็สามารถ เดินทางสำรวจได้อย่างสบายจิตสบายใจแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าคือไม่ใช่ว่าเราแบบ แค่นี้เองทำไมไม่ทนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะคือจริงๆแล้วเราพยายามแล้วคือเราเดินแบบเงียบที่สุดที่ทำได้แล้วแต่มันก็ยังมาอยู่ดี และด้วยความที่แบบเราก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วคือมันแบบมันบ่อยเกินไปจนเราไม่สามารถทำอะไรต่อได้ในที่แห่งนี้นะฮะดังนั้นเราก็เลยขออนุญาตที่จะ ทำลายมันทิ้งเลยแล้วกันหมายถึงว่าหยุดการเกิดของมันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะฮะ ส่วนใครจะแบบเก่งกล้าสามารถจะแบบ เล่นแบบโดยที่ไม่ปิดแบบนี้ได้นะฮะก็ขอชื่นชมเลยนะฮะแล้วใครทำได้ก็ลองอาจจะลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะฮะแต่สำหรับเราไม่ไหวจริงๆนะคุณผู้ชมมันเกินไปแล้วนะฮะมันหลายรอบเกินไปละ จนเราแบบไม่ไหวแล้วนะโอเคเนาะ ตอนนี้นะฮะปราสาทตรงนี้นะคือเขาเรียกอะไรนะคลิปนี้เป็นคลิปเก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคิดจะส่งสัญญาไปไหนจ้า บอกได้ไม่เกิดแล้วจ้า โอเคนะฮะคือคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบเขาเรียกอะไรนะอารมณ์เหมือนกับแบบมาเก็บอะว่าแบบ มีของตรงไหนที่เรายังไม่ได้เก็บบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมาไล่ตามล่าหาสมบัติกันในที่อย่างนี้นะฮะไหนๆก็เจอ Ancient City ละก็เดี๋ยวมาไล่เก็บของกันเนาะ คิดว่าตอนนี้นะครับบริเวณ4มุมเมืองตรงนี้น่าจะเก็บครบหมดแล้วถูกต้องไหม ก็คือตรงนี้1แล้วก็ ตรงนั้น1ตรงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอเคน่าจะครบแล้วนะฮะสำหรับบริเวณแห่งนี้นะฮะและนี่ก็คือเป็นทางที่เรามาใช่ปะอ้าวทางไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงทางที่เรามาก็คือตรงนี้นะฮะเป็นสุดขอบเนาะแล้วตรงนี้ก็เอาของไปเอ้ยอันนี้เอาของไปยังอันนี้เอาไปยังนะลืม มันคล้ายๆกันอะหน้าตามันคล้ายๆกันตรงนี้อ๋อเอาไปแล้วนะฮะอันนี้ก็เอาไปแล้วเช่นกันนะฮะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราข้าม2จุดแห่งนี้ไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วก็บริเวณตรงทางนี้ก็จะไม่มีกล่องอะไรแล้วนะฮะส่วนกล่องข้างในนี้เอาไปแล้วแน่นอนเพราะมีเตียงแบบนี้นะฮะมีเตียงแบบนี้เอาไปแล้วโอเคคือตอนนี้เรากำลังพยายามแบบเช็คให้ชัวร์ว่าเราเอาหมดแล้วจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเดี๋ยวทีนี้นะฮะเราไปทางตรงนี้กันบ้างนะฮะนี่ นี่มาบริเวณตรงนี้กันบ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเชสอะไรให้เราจิกกันบ้างนั่นเองนะฮะตรงนี้โอ้มีจิกแน่นอนนะฮะจังหวะนี้ อ๋ออันนี้เอาไปแล้วนะฮะบริเวณแท่นบูชายักษ์ใหญ่เนี่ยเนาะ โอเคเหนื่อย พูดอะไรไม่รู้เหนื่อยมากนะจังหวะนี้ ข้างหน้านั้นน่าจะคิดว่ามีของไหม คิดว่ามีไหม ไม่รู้นะฮะไปดูก่อน ไปดูกันก่อนไปดูกันก่อน อ่าฮะ มีบันไดให้ขึ้นแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร สุดเขตไอ้ตกใจมีรูตรงนี้ด้วยแล้วนั่นคือประเด็นคือมี1รูเท่านั้นด้วยนะฮะ1รูทั่วเลยนะฮะแหมนี่ก็เราบ่อลาวาเชียว อันนี้คือตั้งใจจะทำอะไรเอ่ย <laughs> ตั้งใจจะเปิดประตูไปมิติไหนฮะโอเค ถ้าที่ดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรแถวนี้เลยนะคุณผู้ชมตรงนี้มีอะไรเอ่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกเป็นอีกถ้ำหนึ่งอะไรอย่างนี้หรอ หรือว่าเป็นทางต่อกันเฉยๆอ๋อเป็นทางออกถ้ำอะไรอย่างงี้ เป็นทางออกสู่โลกปกติใช่ไหมโอเคก็ถือว่าเจอทางออกแต่เราไม่ต้องการทางออกตอนนี้คือเราต้องการสมบัตินะฮะทางออกยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในจังหวะนี้นะฮะต้องการสมบัติก่อนเนาะสมบัตินี่เรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมไม่ได้สมบัตินี้แบบเรานอนไม่หลับนะขนาดนั้นเลยเฮ้ยอันนี้เอาไปยัง อันนี้เหมือนจะยังหรือเปล่า เดี๋ยวมาเช็คกันแล้วกันนะฮะโอ้ยังจริงๆด้วยนะเนี่ย ส่งสัญญาณไปเถอะ Warden เธอไม่เกิดแล้วจ้ะ โอเคตอนนี้ amethyst ที่บ้านเรามีเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ที่นี่เนาะแล้วก็ name tag เนี่ยอันนี้ไม่สามารถ craft ได้นะฮะแต่ก็สามารถซื้อได้อยู่นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันจะเอาไปทำไมนะฮะknockback infinity แอะกระจอกนะ <laughs> อย่าเลยเนาะของแบบนี้ไม่ต้องดีกว่านะคุณผู้ชมstone แล้วกันงั้นเอา name tag มาก็ยังดีกว่านะโอเค จะส่งสัญญาไปไหนจ้าส่งสัญญาไปไหนหรอส่งสัญญาไปไหน ทุบเลยนะ โอ้ใช่เราสงสัยมานานแล้วว่าแบบที่แห่งเนี้ยมันจะมืดหรือสว่างเดี๋ยวขออนุญาตlight light ปิด โอ้ โอ้อุ้ยที่แห่งนี้ก็มืดพอตัวเลยเนี่ย คือ ถ้าไม่ใช่ Lunar Client แล้วแบบเรามาเล่นด้วย Minecraft Client ปกตินี่คือแบบเราไม่รอดแน่ๆอ่ะคือแค่มืดยังไม่พออ่ะยังต้องแบบระมัดระวังในการเดินอะไรอีกอ่ะคือแบบโอ้ my god ฉันไม่รอดแน่ๆนะฮะดีละที่เราทั้งใช้ Lunar Client แล้วก็ปิดการเกิดของ Warden ไปนะฮะไม่งั้นชีวิตนี้ไม่น่าจบนะฮะ นะคลิปเนี้ยเขาเรียกว่านะ การสำรวจครั้งเนี้ยไม่น่าจะสำเร็จได้ด้วยดีนะฮะไม่น่าจะสำเร็จด้วยแหละเนาะ โอเค ตรงนี้ยังไม่ได้เอาใช่โอ้โหยัดอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็ต้องจัดกันสักหน่อยใช่ไหม เรามาซ่อมชุดเกราะกันนิดนึงนะชุดเกราะกำลังจะพังละ ซ่อมได้นิดนึงก็ยังดีเนาะโอเค ได้แผ่น10 10 13มาอีกแล้วนะฮะท่านเอามาทำไมเนี่ย มาสะสมไง ขอบคุณ พวก candle พวกนี้ทิ้งไว้ที่นี่แล้วกันเนาะ โอเค เมื่อกี้เราเอาอะไรไว้ตรงนี้นะ อ๋อธนูอ๋อโอเค ลืม มาคุณผู้ชมไปกันต่อเลยนะอุ้ยพอเราแบบวิ่งได้แบบสบายใจปุ๊บนี่ก็ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะฮะส่วน Warden เนี่ยดูดิคุณผู้ชมคือเราเล่นมานานแค่ไหนอะความโกรธ Warden เพิ่งลดลงไปนิดเดียวเองอะโอ้โหตายละ ถ้าฉันยังอยู่ตรงนี้นี่ฉันอาจจะตายได้จริงๆเนี่ย Echo Shard หรอคืออะไรเอ่ยน่าจะเป็นไอเทมใหม่ใช่ไหม ไม่รู้แหละมันคืออะไรนะก็เก็บกลับมาก่อนเนาะ ทิ้งอะไรดี คือมันไม่น่าทิ้งสักอย่างเลยอ่ะแบบมันเป็นของสำคัญหมดเลยอ่ะ เนาะ เราทิ้งอะไรดีพวก stick อะนะ <laughs> คุณผู้ชมเราควรจะทิ้ง stick นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแบบมันไม่มีประโยชน์นะ คือไม้เราก็มีเยอะอะเนาะประเด็น ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นเอ้ยมันไม่ออกละเฮ้ยฮัลโหลมันต้องอย่างนี้สิ เพื่อนยาก ทิ้งอันนี้ออกไปก่อนนะฮะแล้วก็ ทิ้งออกไปนะฮะ stick เนี่ยทิ้งให้หมดเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่ายังไม่จำเป็นเนาะ อะไรที่มันจำเป็นนะเราเอากลับบ้านดีกว่าเนาะโอเค เราเก็บพวกขยะเข้าไปก่อนนะฮะอันนี้เราเรียกขยะหรอโอ้ยตายละทำไมเราพูดแบบนั้นล่ะ ได้ saddle ด้วยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะได้แผ่น13อีกแล้วเอ้ยทำไมแผ่นเพลงมันเยอะจังเลย อ๋อ ใช่ลืมไปเพราะว่า ไอ้เจ้าพวกนี้นะฮะไอ้เจ้า Warden พวกนี้ก็คือมันตาบอดใช่ไหมดังนั้นแล้วมันก็เลยต้องฟังเพลงเป็นซะส่วนใหญ่อะไรอย่างงี้ โอ้ได้ที่อัปเกรดชุดเกราะด้วยแหละอีโอเคนะฮะเยี่ยมยอด very good ส่วน เข็มทิศเนี่ยไม่จำเป็นนะเพราะที่บ้านเราก็ craft ได้ว่าไม่จำเป็นเลยนะโอเคเดี๋ยวซ่อมชุดเกราะนิดนึงนะฮะ ซ่อมได้นิดนึงก็ยังดีนะฮะฮะ Echo Shard นี่ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะเดี๋ยว search Google กันสักครู่ search Google เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ Echo Shard เนี่ยนะเอาไว้ทำเนี่ยเอาอันเนี้ยนะฮะมาห้อมล้อมแบบเขาเรียกนะเหมือน อย่างเงี้ยเอามาห้อมแบบเนี้ยนะฮะสมมุติอันนี้กระดูกเป็น Echo Shard ก็คือทำแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็เราจะได้เข็มทิศแบบ Echo เอ้ย Recovery Compass นะฮะหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ เป็นเข็มทิศกู้คืนกู้คืนอะไร กู้คืนก็คือมันจะบอกชี้ไปที่พิกัดที่เราตายครั้งสุดท้ายนึกออกไหม นั่นแหละนะฮะ มันจะชี้ไปที่พิกัดที่เราตายครั้งสุดท้ายเพื่อให้เราแบบไปเก็บกู้ซากสมบัติของเราได้นึกออกไหม เวลาของตกเนี้ยเราจะได้กลับไปที่ณจุดๆนั้นได้นั่นเองนะฮะแต่ก็คือมันก็ไม่มีประโยชน์กับเราเพราะเรามี Lunar Client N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  นั่นเองนะไม่งอนะ <laughs> ไม่งอเลยทีเดียวนะจังหวะนี้โอเค มา เจาะทะลุทะลวงขั้นสุดนะจังหวะนี้ไม่ทนละฉันจะไม่ทน Warden อีกต่อไปเพราะฉันได้ทำการกำจัด Warden ออกไปอ๋ออันนี้ไปแล้วนะฮะ คือตอนนี้ก็เริ่มงงเหมือนกันว่าเอาอะไรไปแล้วบ้างนะฮะใช่ไหม คุณผู้ชมดูแล้วงงไหมงงเนาะ ดูมันแบบปวดหัว ว่าอะไรเอาไปแล้วอะไรยังไม่เอาอะไรอย่างงี้นะ ดูแล้วงงโอเคอันนี้เอาไปยัง เอาไปแล้วแปลว่าบริเวณตรงนี้เอาไปหมดแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะว่ามีอะไรให้ดูอีกบ้างนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางออกใช่ไหมอันนี้เป็นทางออกนะฮะดังนั้นเราก็ไม่น่ามีอะไรนะฮะโอเคส่วนตรงนี้ก็ light level คือ2เพราะมีไอ้เจ้าพวกนี้อยู่คือจริงๆแล้วบริเวณแถวนี้มันมืดมากนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะมันจะมืดมากๆเลยนะแต่ที่มันสว่างได้ก็ต้องขอขอบคุณลูน่าคาเอนั่นเองนะฮะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อ <laughs> เนาะ อันนี้เอาไปยังอุ๊ยยังด้วยนะฮะได้ Soul Torch อุ๊ยได้อันนี้อีกแล้วนี่อัปเกรดเขาเรียกซ่อมชุดเกราะนิดนึงนะฮะได้แผ่นเพลงมาอีกแล้วเหรอท่านเพลง คือถึงแม้ว่าเธอจะ ตาบอดนะฮะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องฟังเพลงขนาดนี้ก็ได้นะฮะคือจะยอมใจไปถึงไหนฮะเธอจะยอมใจไปถึงไหนเนี่ยเนาะโอเคแผ่นเพลงเหรอจะแบกกลับไปยังไงเนี่ย <laughs> ของก็เต็มตัวหมดละเดี๋ยวนะ ของมันเต็มตัวหมดแล้วเนี่ยทำยังไงดีEnder Chest ออกมาแล้วลูก <laughs> โอ้ยเต็มไม่เหลือ ink sac เนี่ยนะฮะ ทิ้งแล้วกันเนาะเพราะว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรแบบเราสามารถมีฟาร์มของเราอยู่ เรามีฟาร์มของเราอยู่ดังนั้นแล้วยังไม่จำเป็นนะฮะดังนั้นเราก็โยนทิ้งไปเลยนะโอเค ตรงนี้เอาไปแล้วก็ปักท็อตนิดนึงนะฮะเผื่อหลงอีกนะฮะ ส่วนบริเวณตรงข้ามนี้เอาไปหมดแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คกันทางฝั่งนี้บ้างมีทางขึ้นลับๆแบบนี้คืออะไรเอ่ยว้าวอันนี้เอาไปยังเอ่ยฮัลโหลเอาไปแล้วเหรอ เอาไปแล้วนี่ เอ้า ก็เอาไปแล้วนี่ <laughs> เอาไปแล้วนี่อันนี้เอาไปยังเอาไปแล้วนี่ โอ้อ๋อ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 อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อวนกลับมาที่เดิมเงี้ยเหรอโอ้มันเชื่อมต่อกันแบบนี้หรือนี่ ส่วนตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อก็เป็นทางเดียวกัน <laughs> แค่มีเสาบังเฉยๆนะครับคุณผู้ชม แปลว่าทางเส้นนี้นะฮะถนนเส้นนี้ก็น่าจะทำการขโมยเสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปขโมยทางฟากฝั่งอื่นกันบ้างนะคุณผู้ชมโอเคเนาะเนี่ยดูดิ Warden คือเราเล่นจนมาจะเกือบจะจบคลิปหรือครึ่งคลิปหรืออะไรก็ตามเลยนะฮะคือแบบความโกรธมันยังไม่หายไปเลยคือมันเป็นคนที่แบบโกรธคือโกรธง่ายนะแล้วก็โกรธนานด้วยนะเนี่ยไม่น่าคบเลยนะคนแบบนี้นะอย่าไปคบนะคุณผู้ชม <laughs> นะ Warden เนี่ยอย่าไปคบเลยนะคุณผู้ชมผมไม่อยากคบ Warden อยู่แล้วแหละนะฮะ เนาะโอเค เดี๋ยวทะลุไปนิดนึงนะฮะทะลุไปฝั่งตรงข้าม ฮะ เอ๊ะ ฉันทะลุอะไรมาผิดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ทำไมทะลุมันออกมาเป็นอย่างเงี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมมีอะไรแบบนี้ด้วย เดี๋ยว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  คืออะไรอะ คืออะไรงง ทำไมเราขุดเจาะเข้าไปแล้วเจออะไรแบบนี้ด้วย เดี๋ยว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  มันคืออะไรก่อน อ่ะ รู้สึกว่า Ancient City นี้เป็นเมืองโบราณที่แบบไม่ธรรมดาจริงๆนะคุณผู้ชม เป็นเมืองโบราณที่ไม่ธรรมดานะฮะเนี่ย โอ้มีแบบห้องลับอย่างนี้ด้วยอ่ะ งงเลย งงสิ เอางง งง งง มีแบบมีวงจรอะไรอย่างงี้ คือแบบพร้อมมากนะฮะ ถ้าสมมติว่าเราปิด brightness ล่ะ ก็คือมืดมองไม่เห็นเหมือนเดิม <laughs> นะท่าน การมาสำรวจที่นี่ยากมากนะบอกเลย จังหวะนี้ยอมรับ คืออยู่ดีก็เจอห้องลับอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้ นี่คือเมืองโบราณซากเมืองโบราณเหรอเนี่ย คือ ตั้งนานนี่คือพวกเขาคือตั้งใจที่จะแบบป้องกันไม่ให้เรามาเจอเมืองแห่งนี้อย่างเงี้ยนะ โหร โอ้ สว่างเลย สุดยอดมาก อันนี้เตาเผา ครับ ครับ <laughs> มีการวางอะไรแปลกๆด้วยนะ อันนี้ Scout Sensor ทำไมเอ่ย ก็ยังมีส่งเสียงได้อยู่ดี เพื่อ อันนี้คือเขาต้องการอะไรเนี่ย เขาต้องการอะไรนี้ ปิดไม่ได้ด้วยนะฮะ อ้าว สวยละ ปิดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เจ๋ง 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 แล้วคือตรงนั้นคืออะไร เดี๋ยว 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 ประตูอะไรเอ่ย ประตูดูแงะแงะงักงักนะ โอ้ suffocate in the wall โอ้ โอ้ ลึกล้ำ ลึกล้ำ มีอารยธรรมซากเมืองโบราณแถวนี้ด้วย คุณผู้ชมอย่าลืมมาลองหาดูกันได้ แต่ถามว่าข้างในนี้มีประโยชน์อะไรหรือไม่นะฮะ ก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่มีนะฮะ ก็ไม่มีอ่ะนะ เนี่ยดูดิ ก็มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ ก็เป็นแค่ประตูธรรมดาบาดาบาธรรมดาธรรมดาบานหนึ่งนะ ส่วนอันนี้คือเป็นห้องทดลองอะไรเอ่ย เขาต้องการอะไรกับชีวิต แล้วคือก็ไม่มีสวิตช์อะไรให้ลองด้วยนะ มันคืออะไรเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังสงสัยอยู่ว่าไอ้พวกนี้มีไว้ทำอะไรนะฮะ อันนี้ก็เป็น เพื่อ มีของแบบนี้ไว้ภายในเพื่ออะไรนะฮะ ตอนนี้กำลังสงสัยอยู่ อันนี้คือทางออกเนาะ อันนี้คือทางออกนะฮะ และหมดแล้วเหรอ โอ้โห เมืองโบราณมีแค่นี้เองเหรอ แหม คือเขาเรียกเมืองโบราณกำลังแบบวิจัย redstone เงี้ย เป็นเมืองโบราณที่กำลังวิจัย redstone อยู่นะฮะ แล้วก็เราก็อยากให้มันสว่างนะฮะ ดังนั้นเราก็เปิดทิ้งไว้เลยแล้วกันเนาะ โอเค อ๋อ เฮ้ยเจ๋ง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 แต่ทางเข้าดีๆมันมีไหมเนี่ย ทางเข้าดีๆไม่มีนะฮะ <laughs> โอเคเนาะเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่แบบลับๆอ่ะคือถ้าสมมุติว่าไม่พิเรนแบบเราก็คือไม่สามารถเจอเมืองแห่งนี้ได้นะจริงๆ โอเคเนาะ ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะสำหรับบริเวณตรงนี้นะฮะบริเวณเมืองลับเนาะก็ไม่มีอะไรนั่นเอง อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทะลุไปฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะฮะเดี๋ยว รู้สึกว่าอันนี้ฝั่งเนี้ยคือเราไปสำรวจเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน่าจะเหลือฝั่งเนี้ยนะฮะที่ยังไม่ได้ไปสำรวจเนาะเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งนี้กันว่ามีอะไรที่น่าสนใจให้เราขโมยกันบ้างเอ๊ะตรงนี้เอาไปยังนะ ปรากฏเอาไปแล้วเนาะ อ๋อยังค่อยยังชั่วหน่อย มาไม่เสียเที่ยวนะฮะโอเค แผ่นซีดี พอเถอะเนาะ เราควรพอบ้างเนาะ <laughs> เราควรพอใช่ไหม เอ๊ Swift Sneak นี่ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวนะ เขาบอกว่า Swift Sneak เนี่ยนะฮะ enchant เนี้ยคือ max สุดที่ level 3 ซึ่งเราก็ได้ level 3 มาแล้วดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเอาไออันอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะฮะดังนั้นเราก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละเนาะส่วนแผ่นซีดีนี่เราพอเถอะนะคือเรามีซ้ำเยอะแล้วนะโอเคไหม ส่วน potion นี่ก็ทิ้งไว้ที่นี่เถอะนะฮะเราไม่สนใจละโอเค บริเวณแห่งนี้มีอะไรอีกหรือไม่ตอนนี้คือกำลังสับสนกับชีวิตอยู่ว่าฉันอยู่ที่ไหน ตอนนี้คืองงมากนะฮะจังหวะนี้ นี่ไอ้บันไดที่ทำให้ Warden โผล่ ไหนมาดูกันสิเอ้ยตรงนี้มีป้อมปราการด้วยนะเนี่ยคืออะไรเอ่ยไหนต้องมาสำรวจกันนิดนึงนะ ครับ เป็นป้อมปราการที่ไม่มีอะไรเลยจริงๆขอบคุณในคำนิยาม โอเค โอ้ยหนวกหูเงียบๆไปได้หรือไม่เดี๋ยวฉันจะส่งเธอไปลงนรกเองนะจ๊ะเอ๊รู้สึกว่าอันนี้ไงเราก็เพิ่งได้สิ่งนี้มาปะโถมันไม่ใช้ล่ะ นี่โอ้โหไวเลยอ้าว มันได้เป็นเลเวลแทนอ่ะไม่เอาเราอยากได้กลับบ้านก็ต้องสงสัยก็ต้องฝืนใช้แบบนี้ไปนะคุณผู้ชมคือถ้าสมมติเราขุดออกไปปุ๊บก็คือได้เลเวลเลยรวมไปถึงไอ้พวกบล็อกพวกนี้ด้วยนะบล็อกดำๆเนี่ยนะฮะที่นี่ไอ้ sculk เนี่ยไอ้โยนทำไมล่ะ ไอ้บล็อก sculk พวกนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าถ้าสมมุติว่าใช้ hoe ขุดนะฮะแบบไม่มี Silk Touch นะก็จะได้ออกมาเป็นเลเวลด้วยเช่นกันนะฮะแต่ว่าเราก็อยากกลับไปปรับตกแต่งที่บ้านนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลก็แย่แล้วนะฮะเอาไอ้ของที่มันฆ่าเราเข้าบ้านเพื่อ นะนะทำอะไรแปลกๆแล้วนะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะฮะก็อยากเอากลับก็เอากลับนะฮะเผื่ออะไรไม่รู้แหละนะฮะก็เอากลับไว้ก่อนงี้ โอเค อันนี้เอาไปอย่างนะอย่างได้ sculk มาเต็มเลยนะฮะ เอามาทำไมเอ่ย efficiency 5 โอ้ย อันนี้ได้เยอะกว่า ฮ่าฮ่าก็ไม่จำเป็นนะฮะ โอเค ก็เอา chest นี้เป็นที่เรียบร้อย ไปกันต่อ ไหนดูซิ อุ้ย ข้างบนนี้มีอะไรเอ่ย นะ ด้วยความใส่สงและสงสัยนะ ก็ต้องขึ้นไปตามสืบกันนิดนึงนะฮะ ด้วยความ <laughs> อยากรู้อยากเห็นขั้นสุดนะฮะ ของสิ่งมีชีวิต โอ้ว้าว อะไรเนี่ย อ๋อก็เป็นทางธรรมดาใช่ไหม อ๋อก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับที่เราเจอ Warden EP แรกสุดที่เราเจอเลยอะนะฮะก็เป็นลักษณะประมาณก็คือ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวกับ Ancient City นะฮะ โอเค ก็เป็นทางธรรมดาที่ไม่มีอะไรนะฮะแต่ Ancient City คือบริเวณตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยว เราหา Ancient City เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูของก่อนมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง Silk Touch นะฮะสามารถซื้อที่บ้านได้โอ้โห กางเกงบ้าอะไรเนี่ยมีครบทุกคำสาปเลย ชีวิตนะอะไรจะดีขนาดนั้นใช่ไหม อ่าฮะ แผ่นเพลงอันนี้ก็แบบมีทั้งสองเครื่องเลยอันนี้ก็อันตรายไปนิดนึงนะพี่ก็ต้องเอาออกก่อนใช่ไหม <laughs> ก็ต้องเอาออกนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะโอเค แล้วก็กดขนกลับนะฮะ คือตอนนี้เราได้มากี่อันแล้วก่อน Shulker อยู่ไหน Shulker อยู่ไหนเนี่ยเอาโอ้โห16อันนะฮะเอาไปทำอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาไปทำประโยชน์อะไรได้แต่ก็คือหมั่นไส้ก็เลยขุดมันออกมาเลยนะนะชีวิตดีๆนะโอเค ไหนดูซิตรงนี้เอาไปหรือยังเอ่ยเหมือนจะยังไม่ได้เอาไปใช่ไหมก็ต้อง เข้าไปสำรวจนิดนึง อันนี้เอาไปแล้วใช่ปะโอเคเอาไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ไม่ได้เอาไปอีกเนี่ยหรือว่าเราเอาไปหมดแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เห็นอะไรที่แบบดู Exclusive นะฮะยกเว้นไอ้เจ้าที่อัปเกรดชุดเกราะนะฮะแต่นอกนั้นก็ยังไม่เห็นอะไรที่แบบน่าสนใจเลยนะฮะยังไม่เห็นอะไรที่มันคุ้มค่าเลยนะ เอาถอดหมด โอเค ไหนดูซิ กางเกงธรรมดา Swift Sneak ไม่เอานะฮะเอาไปทำไมอีกใช่เอาไปทำไมเนี่ยโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับตรง ฮะ เอ้ยไม่เอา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 ไม่อยากได้ไม่อยากได้โอเค ไหนดูซิตอนนี้เราความโกรธยังไม่หายเลย <laughs> คุณผู้ชมมันโกรธแค้นฝังลึกอะไรขนาดนั้นก็แค่แบบไปรบกวนสมาธิตอนรับประทานอาหารแค่นั้นเองนะคุณ ก็แค่ไปรบกวนการเล่นอินเทอร์เน็ตของคุณแค่นั้นเองคุณจะแบบโกรธอะไรนานขนาดนั้นนะแล้วประเด็นก็คือมันก็ไม่โผล่มาแล้วนะแต่ทำไมมันยังโกรธอยู่ทำไมล่ะฉันทำอะไรผิดหรือนี่ ฉันทำอะไรผิดหรือไม่ ไหนดูซิข้างบนนี้มีอะไรอีกไหมนะฮะฟากฝั่งนี้เหมือนจะสำรวจไปหมดแล้วใช่ไหม เหมือนจะสำรวจไปหมดแล้วนะ ใช่ปะ หมดแล้วแหละหมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งหมดหรือยัง ตรงนู้นเอาไปยังตรงนู้นไปดูนิดนึงจำไม่ได้ <laughs> ตอนนี้คือสำรวจไม่มีแบบแผนนะฮะคืออยากไปตรงไหนก็ไปอะไรเงี้ยสรุปผลก็ได้ก็คืออ้าวตรงไหนเอาไปแล้วบ้างยังไม่รู้เลยนะฮะโอ้อันนี้ยังไม่ได้เอาไปนะฮะแน่เกือบละเกือบละแหม เรานี่เผลอไม่ได้เลยนะฮะจะชอบคิดว่าหมดแล้วนะฮะ ขนกลับไปนิดนึงเอ้ยที่กด enchant อีกแล้วเย่ซ่อมชุดเกราะนิดนึงนะฮะชุดเกราะก็ดีขึ้นเยอะเลยนะจังหวะนี้ sharpness ไม่เอานะฮะเอาไปทำไมนะฮะโอเค amethyst ก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละนะฮะแล้วก็อีกกล่องนึงตรงนี้ อีกแล้วเหรอ <laughs> ได้เกราะม้าเพชรนี่ก็บ่อยเหมือนกันนะ <laughs> จะพูดถึงก็ว่าก็ได้บ่อยเหมือนกันนะ นะ saddle อีกแล้วเหรอ saddle ก็ถือว่าเป็นของที่หายากอยู่นะเอาก็ได้นะฮะแต่จะเอาแลกกับอะไรล่ะใช่ปะ ที่แน่ๆอุปกรณ์ที่ไรแลกไม่ได้นะ เอาแผ่นเพลงไปแล้วกันนะฮะน่าจะอยากฟังเพลงนะฮะเอาไป ยกให้ โอเค เดี๋ยว ตรงไหนอีกไหมบอกฉันได้หรือไม่ ว่ามันมีตรงไหนอีกโอ้ ฮะ แต่ตอนนี้คือถึงแม้ว่าเราจะได้ Echo Shard มาแต่ยังได้ในจำนวนที่ไม่มากพอเลยนะฮะที่จะทำ Recovery Compass นะฮะคาดว่ามันน่าจะต้องมีอีกสักหลายจุดเลยแหละที่ต้อง ให้ Echo Shard เรานะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ย เราก็ไม่สามารถทำ Recovery Pass Compass ได้นะครับคุณผู้ชม เนาะ โอเคตรงนี้ไปหรือยังเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางนะฮะเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว ตรงกลางอีกแล้วเหรอ บนเอะอะก็วนกลับมาที่นี่นะสงสัยจะคิดถึงตรงกลางมากนะเอ้ยอันนี้สวยเนาะ Polished Basalt นะฮะที่มันพบใน Nether นะฮะ Basalt อะเนาะ Nether นะฮะแต่มันมาอยู่ใน Ancient City ได้ไงเนี่ยแปลว่าคนโบราณนี่ตกนรกมาแล้วก็กลับมาจากนรกได้ด้วยนะฮะนี่ฮะโอ้โหคนโบราณนี่เก่งเนาะหาทางรอดจากนรกได้ด้วยเนาะโอ้ my god ไม่ธรรมดานะฮะคนโบราณเนี่ยนะฮะ อ๋อมี chest อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะแอบซ่อนแอบซ่อน กางเกง ไม่เป็นไรนะฮะเราอยากได้ mending มากกว่า เกาะเพชรอีกแล้วเหรอ ทิ้งยา regen ไว้ที่นี่แล้วกันนะฮะ ตอนนี้คือของเริ่มจะเยอะเกินละ ตอนแรกก็ นะ ได้ของยากเหลือเกินแต่พอไอ้เจ้านี่ไม่เกิดปุ๊บก็คือแบบได้เยอะแล้วก็โอ้มีบ่อน้ำส่วนตัวด้วยนะฮะมีสระน้ำว่าสระว่ายน้ำส่วนตัวอีกโอ้โหไม่ก็ชีวิตดีๆนะ และพูดถึงสระว่ายน้ำก็เจอสิ่งนี้เลย แต่ เราก็ยังไม่เจอสิ่งเราต้องการนั่นก็คือ Echo Shard ให้มันครบนะก็คือแบบไหนๆก็ละนะก็อยากทำ Recovery Compass ไว้เป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ไม่ได้ใช้นะแต่ก็อยากทำไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ get เนาะนะ ก็ทำเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะโอ้ยทางนี้มีเหมือนจะนำพาไปสู่อะไรสักอย่างหรือเปล่า มีของอะไรหรือไม่ไม่มีโธ่หลอกดาวไอ้พวกหลอกดาวนะฮะ นี่เนี่ยมันไส้เหยียบไปเลยนะฮะมันไม่เกิดแล้วโอ้โห นี่จะจบคลิปอยู่แล้วยังความโกรธยังไม่หายไปอีกเหรอความโกรธนี่มันแค้นฝังลึกจริงๆนะเนี่ย มันจะแค้นอะไรขนาดนั้นก่อน คุณผู้ชมดูมันเหลี่ยมไหม ดูมันเหลี่ยมไหมโอ้ยนี่เราพลาดไปได้อย่างไรนี่แล้วดูทางขึ้นโอ้โหเหลี่ยมมากนะฮะคือมันกะจะให้เราขึ้นนะว่างั้นเถอะ นะเหลี่ยมจริงๆ ไม่เคยเห็นใครเหลี่ยมขนาดนี้มาก่อนนะฮะเห็นแต่อ๋อฮะ เป็น บันไดที่แบบนะ เป็นบันไดลอยฟ้า โอเค เลิศมากนะฮะ เคลียร์ไปก่อนแชทเกะกะนะ โอเค เป็นบันไดที่แบบ นะ ไต่ไม่ได้ด้วย แล้วมีไปเพื่ออะไรเนี่ย หรือว่ามันไต่อีกด้านหนึ่งอ๋อ มันน่าจะไต่อีกด้านหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวลองดู ติด เอ้ยเอ้ย อ๋อ เออ งี้ก็ได้เหรอนะ เป็นบันไดที่แบบพิการนะ เป็นบันไดพิการนะฮะ แบบมีอยู่อันเดียวด้วยนะประเด็น โอ้โห เลิศเลยทีเดียวนะตอนนี้อัปเดตหนึ่งตอนนี้นะฮะ นี่เป็นไงล่ะ ในที่สุดมันก็หายโกรธเราสักทีนะฮะ โอ้ยจะโกรธอะไรกันนักหนาขนาดนั้นนะฮะ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ไม่หาละ ไม่น่าจะมี chest ไหนที่เราไม่ได้เปิดละนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะได้แค่นี้แหละนะฮะ คิดว่าเนาะการค้นพบของเราน่าจะได้ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม เราไม่น่าจะเจอ Echo Shard เพิ่มละ คุณผู้ชมฮะ หลังจากที่เราก็อยู่บริเวณนี้สักพักหนึ่งนะฮะ ก็ได้เกิดความสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆ มันก็มีไฟโผล่ขึ้นมานะฮะ นี่จะพาคุณผู้ชมไปดูข้างบนนี้ มา เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ คือเราขึ้นไปดูแล้ว เราก็ลงมาแล้ว แล้วก็อัดคลิปใหม่นะฮะทำเป็นเหมือนไม่เคยรู้ แต่ก็บอกไปแล้วว่ารู้แล้ว <laughs> อะไรเนี่ย เพื่อ โอเคนะฮะ นี่ก็คือ Sculk Sensor นะฮะ สิ่งที่เราได้เก็บสะสมมานั่นเองนะคุณผู้ชม ไม่ใช่สิ่งนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้นะฮะที่เราเก็บสะสมมาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างการใช้งานนะฮะว่าเมื่อมันตรวจจับสิ่งในเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะปล่อยสัญญาณ redstone นะฮะนี่คือเป็นเขาเรียกเป็นการยกตัวอย่างวิธีการใช้งานให้ได้เห็นนะฮะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจอ่ะฮะ ฮะอะไรเนี่ย นะเป็นอีกหนึ่งสิ่งน่าสนใจเลยนะฮะสำหรับ structure นี้นะฮะสำหรับเขาเรียกอะไรนะ Ancient City นั่นเองนะฮะแต่ความเป็นจริงแล้วพี่ชิดได้ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่า เราจะโกงขึ้นมาเนี่ยนะฮะทั้งปิด Warden หรือว่าทั้งใช้ Lunar Client เนี่ยนะฮะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าพิชิตค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะ แล้วก็พวก chest ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะวางได้สับสนจริงๆนะคุณผู้ชม และนี่นะฮะก็คือเป็น โฉมหน้าที่แท้จริงนะฮะของ Ancient City นะฮะในรูปแบบที่ไม่มี mod ไม่มี Lunar Client ไม่มีอะไรช่วยเลยนะฮะเรื่องของแสงไฟนะฮะก็จะมืดประมาณนี้นะฮะนี่คือความเป็นจริงนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เรามี Lunar Client แล้วก็เลย brightness 11,000ได้แบบสว่างสบายตามากๆเลยทีเดียวนะก็แต่ก็ยังพิชิตยากอยู่ดีนะ ดังนั้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจบคลิปในวันนี้กันแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราก็ได้สำรวจ Ancient City ครบแล้ว แล้วเดี๋ยวใน EP หน้าเราอาจจะเดินทางกลับบ้านนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะฮะว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่เราเก็บมาจาก Ancient City นี้บ้างนะฮะไอเทมอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้ในคลิปหน้าแต่ที่แน่ Recovery Plus ไม่สามารถทำได้นะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะยังมีอย่างอื่นที่ทำได้นะฮะติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ